พันยางชั้นสามอยู่ ยังไม่ขึ้นชั้นหนึ่ง
เออชั้นหนึ่งอะคืออะไรอะ
อ่าชั้นหนึ่งคือปลูกได้ ทั่วทุกภาค
เออ
พันยางชั้นสามนี่มันปลูกได้บางส่วน แต่บังเอิญว่ามันผลผลิตมันสูง เขาก็เลย แนะนำพอแนะนำเกษตรกรก็ฮือฮาที่
อืมอืม
ไม่ฮือฮาได้ไงล่ะ
ใช่
ผลผลิตสูงอ่ะ
อืม
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางกันแต่เช้าเลยค่ะ ไปยังจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เพื่อไปที่ศูนย์วิจัยยางนะคะ คะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะคะ ในตอนนี้ที่ไปเนาะ มีใบข้ามจังหวัดนะคะ เพราะว่าเราอยู่คนละจังหวัดเนาะ แต่เราจำเป็นที่จะต้องไปเอากิ่งพันธุ์นะคะ เราก็เลยต้องมีใบข้ามจังหวัดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะ คนที่จะไปเอากิ่งพันธุ์ยางนะคะ ต้องมีสำเนาบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ และในตอนนี้นะคะ เขาก็ได้เปิดแจกพันธุ์ใหม่นะคะ พันธุ์ยางพันธุ์ใหม่ พันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ ยางที่โตไว น้ำยางเยอะ แล้วก็ต้านทานใบร่วงด้วยนะคะ และในตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงศูนย์วิจัยยางแล้วนะคะ แล้วเราก็อยู่ข้างหน้าตรงศูนย์แล้วด้วย ตอนนี้นะคะกำลังยื่นเอกสารนะคะ รอที่จะให้อนุมัตินะคะ แล้ววันนี้นะคะเรายังได้รับเกียรติจากหัวหน้าศูนย์วิจัยยางผู้ดูแลแปลงนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่แปลงยางกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็ ไปฟังหัวหน้าคุยดีกว่านะคะ ว่าเราควรทำอย่างไรบ้างนะคะ และแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ชงทำคลิปต่อไปจ้า
วงถาวร นะ
ค่ะ
ผู้ดูแลแปลง
จ้ะ
ดูแลแปลง
ขอบคุณค่ะ
พันยางชั้นสามอยู่ ยังไม่ขึ้นชั้นหนึ่ง
เออชั้นหนึ่งก็คืออะไรอ่ะ
อ่าชั้นหนึ่งคือปลูกได้ ทั่วทุกภาคพันยางชั้นสามนี่มันปลูกได้บางส่วน
เออ
แต่บังเอิญว่ามันผลผลิตมันสูง เขาก็เลย แนะนำพอแนะนำเกษตรกรก็งืออาที่
อืมอืม
ไม่งืออาได้ไงล่ะ
ใช่
ผลผลิตสูงอ่ะ
อืม
นะก็เลย แจกคนละสิบกิ่งก่อนเพื่อไปทำพันธุ์
อืม
นะใครต้อง ต้องการได้เยอะๆก็ ไป ติดไว้สิบกิ่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยรีบขยายก็ในสิบกิ่งกันนะ นะ แล้วตอนนี้ตอนนี้จันตราระยองโควิด
อืม
นะ
ไปไหนไม่ได้
ที่ ที่ให้มา คนหนึ่งเอามาสิบของสิบคนเพราะอะไร
อืม
แทนที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยก็มีคำสั่งว่าคนหนึ่งเนี่ย มีใบมาใบหนึ่ง ใบต้องตรงกับหน้าคนด้วย
จ้ะ
นะ มันต้องเปรียบเทียบกัน แต่ตอนนี้ คนที่นำมาตรงก็พอแล้ว
จ้ะ
นะเพราะ
จ้ะ
โครงการปกตินี่ของใครของมันสิบกิ่งเนี่ย
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าจะขวากกันมาได้ขวากไม่ได้ ตอนนี้เลยให้ขวากมาเก้าคน
จ้ะ
นะ
มามาก็ที่มาแออัดคนหนังกระเดียดกันมาเนาะอืม
นะ ไม่เขาต้องการดูหน้าด้วยไงพอสั่งปุ๊บผมทำไว้เขาสั่งมาประมาณเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
จ้ะ เออ
ต้องทำให้ได้หมื่นกิ่ง
เออ
แล้วตรงนี้มีพื้นที่ประมาณสองไร่ ต้องทำให้ได้
ได้อยู่แล้ว เนี่ยติดพอดีขอบต้นไม้เนี่ยเหรอ
มันไม่ใช่นี่ครึ่งเดียวแค่แค่เสาไฟน่ะ
อืม
ตรงไปแล้วก็แค่กลุ่มนั้นน่ะ
อ๋อ
เลยเสาไฟไปหน่อยมีทางอยู่
อืม อืม นึกว่านี่
อืมนี่นี่เดี๋ยวน่าจะสักเที่ยงเที่ยงมีอีกลายหนึ่ง
อ่า
แจ้งความจำนงเข้ามาแล้วร้อยกิ่งเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า ถ้ามาสิบสิบใบก็สิบกิ่ง
อืม
คนละสิบกิ่งถ้ามาห้าใบก็ได้ห้าสิบกิ่งห้าคนเนี่ย
ใช่
ให้ได้ไปร้อยกิ่งไปขยายเอา
อ่า มันเอาไปเอาไปข้าวที่แล้วน่ะชัดซองยังกำลังเริ่มจะแก่
ไม่ต้อง อืม
อืมแต่มัน
ก็นั่นแหละมันสองเดือนไง
เออ
ปกติมันสามเดือนสองฉัด
เออแต่นี่มันยังไม่แก่มันยังเรายังตัดไม่ได้ยังเสียดายอ่ะ
พอฉัดสองแก่ปุ๊บเราทบยอดเลย
อืม
เราทบเอาไปใช้ฉัดหนึ่งหรือไว้ฉัดหนึ่งทำเลี้ยงกิ่งพวงเลย เพราะ
เพราะว่า พอที่ทางศูนย์ประกาศไปคนมาจองเลยเพราะว่าที่บ้านน่ะเป็น
เออมันมันเราประกาศ ไปก็จริงอยู่แต่เราไม่ได้ประกาศว่าให้ไปทำขายเลย ให้ไปทำพันธุ์ก่อนเพราะกิ่งมาเลยสูตรในส่วนของการยางแห่งประเทศไทยอะนะ
<laughs> ให้คน อ่า
จะมากิ่งที่นี่ไปขยายที่ระยอง
ที่ที่โบกแดงที่ดอกกาย
น่าจะเป็นที่ดอกกาย
จ้ะ
เพราะเพราะผอเขาทำหนังสือมา
อ่า
เลยให้มาเอาที่กิ่งตาที่นี่ไปเพื่อไปขยายตรงจุดนั้น
อ่า
แล้วต่อไปก็ไปอยู่ระยองก็ไปเอาที่ระยอง ต่อไประยองจำหน่ายได้
พี่ดำเอาเอาเอาลังใบเขาใส่เอาใส่ใบข้างล่างเยอะๆหน่อย
หน้าบอกกำลังเดียวก็พอแล้ว บอกก็ต้องใช้ใบเยอะๆเพราะว่าทางลำบากเดี๋ยวช้ำ
โอ้กิ่งสวยมากเลยนะ
สวย
กิ่งใหญ่กิ่งสวย
ก็มาเอากันทุกวันเลยมันก็เนี่ยเนาะ
ไม่ทุกวันเลย
เหรอ
เว้นวัน
อันนี้เขาก็ออกเนาะ เอาลังไปในลัง เดี๋ยวไปส่งอีกหลัง
อันนี้กิ่งพันธุ์อะไรจ๊ะ
อะไร ศูนย์สี่อะไร ชื่อเต็มมันไม่รู้อะไร
อ๋อ
รู้แค่ตัวท้าย
อันนี้กิ่งสวยเลยเนาะ
เนี่ย
โอ้ กิ่งอวบอวบดีจัง
รดน้ำไปเที่ยว
อ๋อ เออแบบนี้เขาทาทำไมอะจ๊ะแบบเนี้ย
ให้รู้ว่าต้นนี้ติดพันธุ์สำเร็จแล้ว
อ๋อ
ที่ไม่ได้ทาสีคือว่ามันไม่ติด
อ๋อ
เดี๋ยวจะคนตัดไม่รู้จะมาตัดหลงพันธุ์
อ๋อ
ทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่าใช่พันธุ์ของมัน
จ้ะ อันนี้ทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ทำมาประมาณยี่สิบปี
โอ้มืออาชีพเลย
สองคนนี้ก็ทำมา ตั้งแต่เปิดศูนย์
โอ้โห
สามสิบกว่าปี
อืม
ทำตั้งแต่เป็นสาว จนมีครอบครัว
อ่า
<laughs> พื้นบ้านอยู่ที่นี่ไงก็เลย ทำกันอยู่ที่นี่
อ่า อันนี้ทำอันนี้ออกมากันแต่เช้าเลยใช่ปะคะ
ก็ออกมาถึงที่ทำงานเจ็ดโมงสี่สิบ มาเรียกชื่อมาลงงานแปดโมง
อ่า อันนั้นอันนั้นเป็นคนตัดเนาะ
ก็ตัดทำได้กันทุกอย่างนั่นแหละ
อ่า
ก็เปลี่ยนกัน
ว่าอันนี้ลองมันรดน้ำมันจะลงไหม
เอารอได้ไหม
ลงลองขึ้นเดี๋ยวมันก็ชื้นเองนะ
เอาใบไหมหรืออะไรดี
ใบนั่นแหละใส่ไป
อันนี้ต้องออกหรือว่างี้ได้
ได้
มันร้อนเอานั่นลองมันจะร้อน
อุ้ยมันไม่มันไม่ขังอยู่หรอกเดี๋ยวมันก็ไหลเลย
เอาใบหนาๆเนาะ
อืม
ผมใช้ใบหนาหน่อย เพราะทางกระโดด นับยังครับเนี่ย
เขานับแล้วคนตัดเขานับ
อ๋อ ครับ
อ๋ออันนี้เขาตัดไปนับไปใช่ไหมคะ
คือโทรศัพท์จะกดน่าจะกดนะ ตัดร้อยเหรอ
เปล่า
แล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินไปดูเขาตัด กิ่งอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ โอ้ เร็วจัง <laughs> กิ่งสวยมากเลยเนาะ
กิ่งกำลังติดเลยเนี่ย
จ้ะ
ตัวเท่าไหร่ร้อยหนึ่งร้อย ใส่รังนู้นเลยหรือใส่ยังไง
ใส่สองล่างก็ได้จ้ะเพราะว่าทางมัน ลำบากมากเลย กระโดดมากเลย ชื่ออะไรคะ
ไม่ตีค่ะ
จ้ะอันนี้ทำมานานยังคะเนี่ย
ก็หลายปีแล้วตั้งแต่ เป็นสิบปีแล้ว
อืม โอ้แต่ว่ากิ่งเขาสวยมากเลยเนาะ
ห้าสิบ
อันนี้พันธุ์อะไรคะที่ตัดอยู่พันธุ์อะไรคะ
เป็น สามเก้าศูนย์สี่ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์สี่
อ๋อ อันนี้ที่เขาว่าออกดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้นโตเร็วน้ำยางดี
อ่า
ให้ผลผลิตดี
แบบนี้ที่เขาไม่เป็นโรคใช่ไหม
ต้านทานโรคดีค่ะนี้
อ๋อต้านทานโรค
มีรังยาวไหมทางนู้นอ่ะอันนี้
อ๋อไม่มีจ้ะมีแต่อย่างนี้แล้วจ้ะ
เรา
ดูเขาตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งแบบมืออาชีพเนาะ นี่เขามีเทคนิคตัดกิ่งเปล่าคะตัดแบบไหนอะ
ก็นี่ไงก็ตัดแบบนี้ <laughs> ตัดทำนี่แหละ
<laughs> อ๋อ
ไม่มีเทคนิคหรอก
คือเห็นได้ปุ๊บตัดเลยใช่ไหม
มองไงมองยอดอย่างเงี้ยเนี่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 ย
อ่า
ตัดแบบนี้ไงตัดยอดแบบนี้ไง
อ่า
ยอดตัดเอายอดแดงๆไง ไม่ใช่ตัดปุ๊บปัดปุ๊บหรอกคือมองยอดแดงๆด้วยไง
อืม
ตาก็เหลือไปมือกับฟ้าไปเงี้ย
<laughs> อันนี้คือเทคนิค
อ่า
ตาเหลือบไปมือขวาเลย
เออ <laughs> ขอยังจะใช้ สิบสี่
วันละเท่าไหร่ละ
นะ รู้อะไรของเขา
อืม
เขาบอกว่า
เขาตัดได้สิบสี่
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง ทำไมเยอะนักหล่ะ
เออรีบเลย
โอ้ยไม่เยอะหรอกก็ใส่ใบเยอะก็ใส่ใบเยอะ
ใส่ใบหนาๆ
เขาก็ใส่ใบตั้งหลายชั้น
อ่า
เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
จ้า
อันนี้ของผอ
ครับขอบคุณมากครับ
จ้า